สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับของฟรีทั้งหมด สอง ชิ้นค่ะ เป็น Limited UGC ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็จะเป็นน้องหมานะคะ เป็นฮอทดอกนั่นเองค่ะ เอาไว้ติดที่ปากนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการใส่นะคะ มันจะอยู่ที่ปากของเราด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะเขาจะเป็นสีขาวนะ โดยชิ้นนี้นะคะที่เป็นสีขาวเนี่ยจะแจกทั้งหมด หมื่น ชิ้นด้วยกันนะคะ เป็น หมื่น สต็อกค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะมีคนรับไปแล้วเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยสี่ คนเท่านั้นค่ะ ต่อวิธีการรับของฟรีนะคะ มันจะมีแบบบอกอยู่นะว่าเราต้องเข้ามาในแบบนี้นะคะซึ่งแบบนี้นะคะเขามีชื่อว่า Puppy Tycoon นั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนะ ซึ่งการรับของฟรีชิ้นนี้นะคนเขามีบอกอยู่ค่ะว่าเรานะคะจะต้องซื้อน้องหมานะคะในแบบนี้เนี่ยให้ครบทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย ตัวนั่นเองนะคะเราจะต้องเป็น หมื่น คนแรกนะคะที่ทำ quest นี้สำเร็จค่ะ จึงจะสามารถรับของฟรีไปได้นะ ต่อมานะคะทุกคนสำหรับของฟรีชิ้นที่สองเนี่ยจะเป็นฮอทดอกเช่นกันค่ะ แต่วันนี้จะเป็นสีดำนะ โดยชิ้นนี้นะคะสามารถรับได้ฟรีนะคะจาก map เดียวกันเลยนะคะ ซึ่งชิ้นนี้นะคะเขาแจกทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นด้วยกันนะคะนะตอนนี้เนี่ยมีคนรับไปแล้วนะคะทั้งหมด สี่ร้อยสิบ คนนั่นเองค่ะ โดยการรับของฟรีชิ้นนี้นะคะเขาบอกอยู่ค่ะว่าเรานะคะจะต้อง rebirth นะคะเป็นจำนวน สอง ครั้งนั่นเองค่ะ จึงจะสามารถรับของฟรีชิ้นนี้ไปได้นะคะเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นโมเดล ยู จี ซี ตั้งอยู่นะ แล้วก็มีวิธีการรับบอกด้วยค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะก็สามารถรับได้ฟรีนะคะ โดยการมาเล่นเกมในนี้นะ แล้วเราคาดว่านะคะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยทำ quest สำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นคนแรกๆที่ทำสำเร็จเนี่ยสามารถมากดปุ่มนะคะ ตรงปุ่มสีเขียวตรงพื้นได้เลยนะคะ มายืนเหยียบค่ะ แล้วของฟรีนะคะเราก็จะสามารถรับได้ฟรีนั่นเองนะคะ โดยมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะคะ แล้วก็มีเลขศูนย์เนี่ยขึ้นมาให้เรากดเพื่อรับของฟรีด้วยค่ะ ซึ่งการสะสมน้องหมานะคะ ให้ครบตามจำนวนเนี่ยทุกคนนะคะ สามารถเดินมาที่ตรงนี้ได้เลยนะ มันจะเป็นพื้นปุ่มสีเขียวนั่นเองค่ะ พอเราเดินไปนะคะก็จะเป็นการซื้อน้องหมานั่นเองนะคะ โดยทุกคนเนี่ยจะต้องมีเงินนะคะ ให้เพียงพอด้วยนะจึงจะสามารถซื้อน้องหมาตามที่กำหนดได้ค่ะซึ่งลูกกลมๆตรงนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถเก็บนะคะ แล้วก็มายืนที่ปุ่มสีเหลืองตรงนี้ค่ะคำว่า deposit นั่นเองนะ มันจะเปลี่ยนลูกกลมๆนะคะ ให้เป็นเงินให้เรานั่นเองค่ะ แล้วก็เอาไปซื้อน้องหมานะคะ ให้ทำแบบนี้วนไปนะคะ เพื่อสะสมน้องหมาเนี่ยให้ครบนั่นเองนะคะทางด้านซ้ายมือนะคะ เขาจะมีเป็นป้ายบอกอยู่นะ ทุกคนเนี่ยสามารถดูนะคะว่าน้องหมาของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวแล้วนะคะ ได้จากป้ายตรงนี้ได้เลยค่ะ อย่างของเรานะคะ มีน้องหมาเนี่ยเพียงแค่ สามสิบ กว่าตัวเท่านั้นนะคะ ใครนะคะที่อยากรู้วิธีการเล่นเกมนี้โดยละเอียดเนี่ยสามารถมาดูนะคะ เป็นคลิปสอนรับของฟรีเนี่ยได้จากคลิปนี้ได้เลยค่ะ มันจะเป็นการเล่นเกมนะคะแบบนี้แบบเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์คลิปนะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ นอกจากนี้ทุกคนวิธีการรับน้องหมาเนี่ยที่มันเป็นฮอทดอกสีดำอันนี้นะคะทุกคนเขาบอกว่าให้เราเนี่ย rebirth นะคะเป็นจำนวนทั้งหมด สอง ครั้งนะ ทุกคนเนี่ยสามารถมา rebirth นะคะได้ที่ปุ่มสีแดงตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งการ rebirth นะคะเขาจะมีบอกด้วยนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่นะคะ ในการ rebirth ต่อหนึ่งรอบนั่นเองค่ะ สามารถดูนะคะได้จากตรงนี้ได้เลยนะ ซึ่งอันนี้นะคะเราเนี่ยมีเงินนะคะเพียงแค่ สิบสอง ดอลลาร์เท่านั้นเองนะคะทุกคน ซึ่งเขาเนี่ยจะต้องใช้เงินนะคะ เป็นจำนวนประมาณ หนึ่ง ล้านนะคะ ทุกคนในการ rebirth หนึ่งรอบค่ะ พอทุกคนนะคะ rebirth ไปรอบนึงเนี่ยก็มาดูใหม่นะคะว่าเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เงินเท่าไหร่นะคะ ในการ rebirth รอบสองนั่นเองนะ วิธีการนะคะก็มีเพียงเท่านี้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีบอกอยู่นะคะว่าเราเนี่ยมีน้องหมานะคะไปแล้วทั้งหมดกี่ตัวนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยเรามีน้องหมานะคะ เพียงแค่ สิบ ตัวเท่านั้นนะคะ ก็สำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็เพียงเท่านี้นะ ยังไงเดี๋ยวเจอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ